วุบ อ่ะดูแม่ทำ วุบ อ่ะตักมาใช้มือมามีนะ ตักใช้มือมามีสิ
ไหนนิมบัสทำอะไร
เห็นมาเล่นชายครับ เห็นมาเล่นชายครับ หนึ่งสองดูมามีทำหนึ่งสองวุบ อันนี้มาทำ วุบ เอาดินมาใส่มือก่อนเอาดินมาใส่มือก่อนหนึ่งสองวุบ วุบ วุบ อันหนึ่งสองวุบ เอาแม่เอาดินให้นิมบัสนะแม่เอาดินให้นิมบัสอ่ะอันนิมบัสทำหนึ่งสองวุบ วุบ เอาทำไมนิมบัสไม่ทำวุบล่ะ วุบ วุบวุบ เย็นใช่ไหมล่ะเห็นไหมตอนแรกไม่ยอมใช้มือเล่น วุบ วุบ วุบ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  เฮ้ยอย่าทำเขาอย่าทำเขาลูกมันเป็นฝุ่นมันเป็นฝุ่น เอาแม่ตักดินให้แม่ตักดินให้ครับ อ่ะนิมบัสเอามือมาใส่ดินก่อน วุบเลย อ๋อเอาแล้วให้แม่ทำไงให้แม่ทำไงให้แม่ทำเหรอ หนึ่งสองวุบ วุบ วุบ วุบวุบ อารมณ์ดีใช่ไหมเย้ดินมันเย็นไงลูก เดี๋ยวค่อยปัดก็ได้ลูกไม่เป็นไร เอานี้เอานี้ อาที หนึ่งสองดูแม่พาทำอันนี้ก็วุบได้นะหนึ่งสองวุบ น่า อ๋อจะใส่อันนี้ ฝุ่นเข้าฝุ่นเข้า ฝุ่นเข้าตาไหม
นิมบัส
เดี๋ยวนะเต้
ยิ้มเร็วยิ้มหน่อย
ยิ้มเอาสวัสดีครับก่อนสวัสดีครับสวัสดีครับนะเต้ก่อนสวัสดีครับสวัสดีครับยังไงเอาสวัสดีครับเอาสวัสดีครับ
ยิ้มหน่อยเร็ว สวัสดีครับ